animation สองมิตินั้นต้องวาดทุกเฟรมเลยจริงเหรอ เดาว่าทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้น่าจะเคยดู animation สองมิติมาบ้าง ถ้าไม่ใช่แนวอนิเมะก็พวกดิสนีย์ ก่อนอื่นผมจะเริ่มอธิบายถึง animation แนว frame by frame กันก่อน animation แนว frame by frame นั้นใช้วิธีการวาดภาพหลาย ๆ ภาพแล้วนำมาเรียงกัน ความเร็วในการเล่นภาพแต่ละภาพต่อกันนั้นจะถูกเรียกว่า frame rate หรือ เอฟ พี เอส สมมุติว่าเล่นด้วยความเร็วที่ ยี่สิบสี่ frame rate ก็หมายความว่าวิดีโอนั้นเล่นด้วยความเร็วภาพที่ ยี่สิบสี่ ภาพต่อ หนึ่ง วินาที ถ้า หกสิบ frame rate ก็คือ หกสิบ ภาพต่อ หนึ่ง วินาที และคนที่ทำ animation แนว frame by frame นั้นเขาต้องวาด ยี่สิบสี่ ภาพต่อ หนึ่ง วินาทีเลยเหรอ คำตอบคือไม่เสมอไป ในการทำงาน animation แนว สอง มิตินั้น จะมีความยาวในการแช่ภาพ และความยาวในการแช่ภาพวาดภาพหนึ่งนั้น จะนานอยู่กี่เฟรมก็ได้ ถ้าแช่แค่เฟรมเดียวจะถูกเรียกว่า on one แต่ถ้าแช่ภาพอยู่ที่ สอง เฟรม สาม เฟรม หรือ สี่ เฟรม ก็จะถูกเรียกว่า on two on three หรือ on four ตามลำดับ โดยนักทำ animation แต่ละคนก็จะมีวิธีการบริหารความยาวในการแช่ภาพไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับเทคนิคเฉพาะตัวของแต่ละคน ถ้าคุณมีคำถามเกี่ยวกับ animation เพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ